สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JURAPORN Let's GO เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ สรุปข่าวเด่นข่าวดังวันนี้ทำไมต้องบุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก กลายเป็นข่าวดังในชั่วพริบตาเลยนะคะ กลบข่าวกำนันนก ซึ่งก็ยังไม่ได้ความกระจ่างอะไรเลย ชาวบ้านอย่างเราๆก็ให้ความสนใจ และหลายคนก็คงตั้งคำถามในใจว่า นี่คือกระบวนการสกัดดาวรุ่งใช่หรือไม่ หรือมีเงื่อนงำอะไรอีกหรือเปล่า จากกรณีที่บิ๊กโจ๊ก หรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รองผบ.ตร.ถูกตำรวจไซเบอร์ นำหมายค้นบ้านเข้าตรวจสอบตั้งแต่เช้าตรู่เหตุพบว่ามีเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ เกิดอะไรขึ้นบ้างกับเหตุการณ์นี้ จะมาขอสรุปให้ฟังง่ายๆดังนี้นะคะ เมื่อวันที่ 25 กันยายน ช่วงเช้า ตำรวจไซเบอร์และชุดคอมมานโดนำหมายค้นเข้าตรวจสอบบ้านของบิ๊กโจ๊กและบ้านที่ให้ลูกน้องอาศัย ด้วยสาเหตุว่าอาจเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเว็บพนันออนไลน์ เพราะลูกน้องโดนหมายจับข้อหาเกี่ยวพันพนันออนไลน์ บิ๊กโจ๊กออกมารับแขกทั้งที่ยังอยู่ในชุดนอน ตอนแรกปฏิเสธไม่ยอมให้เข้าค้นบ้าน แต่สุดท้ายก็ยอมนำกำลังตำรวจค้นบ้านพักเอง เพราะมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้ามาค้น โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนและผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้วย การบุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเป็นหนึ่งในภารกิจของชุดปฏิบัติการพิเศษโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ขยายผลจากการจับกุมเจ้าของเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ โดยทำการปูพรมตรวจค้นและปิดล้อม 30 จุดใน 6 จังหวัดทั่วประเทศ และออกหมายจับ 23 หมาย เพื่อจับพลเรือน 15 ราย และตำรวจ 8 ราย ที่เป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊ก เบื้องต้นพบว่าตำรวจทั้ง 8 รายถูกจับครบแล้ว โดยทุกคนล้วนถูกแจ้งข้อหาสมคบกันฟอกเงินจากเว็บพนันออนไลน์ อย่างไรก็ดี บิ๊กโจ๊กยังไม่ถูกออกหมายจับแต่อย่างใด แม้ตำรวจบางคนที่ถูกออกหมายจับจะเป็นลูกน้องที่ใกล้ชิดที่เคยถูกส่งไปคุมคดีดัง รองผบ.ตร.ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังตำรวจค้นบ้านพักว่า ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดๆและต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจ ให้ตรวจค้นตามขั้นตอนเพราะตนไม่เกี่ยวข้องกับปมเว็บพนันและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ส่วนเรื่องเส้นทางการเงินแก๊งพนันออนไลน์ที่มีการโอนเงินเข้าบัญชีตนเองบิ๊กโจ๊กยืนยันว่าเป็นเรื่องของลูกน้องที่ต้องไปชี้แจงกับศาล และถ้าลูกน้องทำผิดจริงก็จะไม่ละเว้นแต่ก็มั่นใจว่าลูกน้องไม่ได้ทำผิดเพราะทำงานด้วยกันมานาน ช่วงนี้คือช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเลือกผบ.ตร.คนใหม่ในวันที่ 27 กันยายนซึ่งบิ๊กโจ๊กก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่โดดเด่นทำคดีดังบ่อยและได้รับความสนใจ จากสังคม พอเกิดการบุกค้นบ้านนายกเศรษฐาจึงให้สัมภาษณ์ว่า จะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบปมนี้ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจึงทำให้ประชาชนจำนวนมากตั้งข้อสังเกตว่า นี่เป็นเพียงเกมการเมืองวงการกากี เป็นแค่การขัดขากันบนเส้นทางตำแหน่งผบ.ตร.คนต่อไปหรือไม่ ต่อมาบิ๊กโจ๊กก็ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่า หมายค้นบุกบ้านพักของเขาเป็นหมายค้นที่ไม่สุจริต เพราะเป็นการขอหมายค้นโดยไม่ได้บอกศาลว่าเป็นบ้านใคร ทั้งยังยืนยันว่านี่คือการพยายามดิสเครดิตทำให้เสียชื่อและเป็นการเมืองภายในวงการตำรวจ มันเป็นความพยายามดิสเครดิตให้ผมเสียชื่อ เรื่องอย่างนี้ผมเจอมาเยอะแล้วบิ๊กโจ๊กกล่าว พร้อมเล่าต่อไปด้วยว่า ตนอาจทำคดีที่กระทบกระทั่งและพัวพันกับตำรวจจำนวนมาก เช่นคดีกำนันนก วันนี้เชื่อหรือไม่ว่าหาคนสั่งไม่ได้ เรื่องนี้ใครทำต้องรับผิดชอบเพราะนิสัยผมเป็นนักสู้อยู่แล้วบิ๊กโจ๊กกล่าว รายชื่อแคนดิเดตผบ.ตร.คนใหม่ที่จะมาแทนที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ มีดังนี้ พลตำรวจเอกรอย อิงคะไพโรจน์หรือบิ๊กรอย พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรหรือบิ๊กต่าย พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลหรือบิ๊กต่อ หากจะเรียงลำดับอาวุโส บิ๊กโจ๊กจะเป็นลำดับที่2ต่อจากบิ๊กรอย ซึ่งมีการวิเคราะห์จากหลายฝ่ายว่า ข่าวบุคคลบ้านที่เกิดขึ้น อาจทำให้เส้นทางสู่ผบ.ตร.ของบิ๊กโจ๊กริบหรี่ลง และอาจไม่ได้ขึ้นครองตำแหน่งในเร็วๆนี้ เส้นทางชีวิตของบิ๊กโจ๊กอาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ในปี 2562 เขาเคยถูกสั่งย้ายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปเป็นข้าราชการพลเรือน ก่อนจะลาไปบวชที่อินเดีย และได้กลับมาเป็นตำรวจที่สำนักงานแห่งชาติอีกครั้งในปี 2564 และไต่เต้าจนได้ขึ้นเป็นรองผบ.ตร.ในเวลาต่อมา ใต้ข่าวบุคคลบ้านเจ้าหน้าที่ระดับรองผบ.ตร.ผู้คนต่างสนใจข่าวนี้ ในประเด็นการแย่งชิงอำนาจและตัดแข้งตัดขากันระหว่างตำรวจ มากกว่าการสนใจปมพนันออนไลน์เสียอีก ซึ่งนี่อาจจะสะท้อนภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นต่อตำรวจไทยในหมู่ประชาชน ล่าสุด คณะกรรมการข้าราชการตำรวจ กตร.ได้มีมติแต่งตั้ง พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผบ.ตร.คนที่ 14 สำหรับกรณีของบิ๊กโจ๊กนี้ แน่นอนว่าเหตุการณ์บุคคลบ้านบิ๊กโจ๊ก คงจะไม่จบเพียงวันนี้ เราคงต้องลุ้นกันต่อไปว่า จะจบลงท่าไหน บิ๊กโจ๊กจะได้ไปต่อในฐานะอะไร ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ขอบคุณแฟนคลับ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับทุกการติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ